มึงก็ใส่ไป เอากูพูดได้นี่หว่า อันนี้เป็นส่วนดีไซน์ อันนี้เป็นส่วนโค้ด มันก็ ทำได้ทั้งสองอย่างแหละ จะใส่นี่ก็ได้ มันก็จะขึ้นนี่ ใส่นี่ก็ได้ มันก็จะขึ้นเหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็นคูณ อ่ะ Textbox 1บวก Textbox 2คูณ แล้วก็นี่ button ชื่อไม่สวย text ก็คือชื่อที่มันแสดง ผลลัพธ์ ส่วน ID นี่เป็นไว้อ้างในหน้าโค้ด มึงก็กด double click ป่ะมันก็จะสร้างอีเวนต์ขึ้นมา แล้วมันก็พิมพ์ text box 1 dot text กูก็ลืม ก็เวลา ทุกวันนี้กูไม่ได้ text box box convert to int C# มันเป็น string เป็น text มันก็หา syntax มัน เวลาไม่ได้อะไรมันก็หาไป อันนี้ก็คือกำหนดค่า number 1แล้วกัน 1 อันนี้มันไม่มี text box 1 dot text อันนี้ก็คือประกาศ ตัวแปร number 1 ให้มันรู้จักว่ามี e number 1 นะ เป็น int int ก็เป็นสายเวท ถุย int เป็นตัวเลข แล้วอันนี้ก็ประกาศ number 1 เท่ากับ เอาอันนี้มา convert จริงๆ มึงย้ายขึ้นไปก็ได้ กูตอแหล แล้วก็ number 2 number 3 นี้ convert to text box 2 3 แล้วก็อันนี้กำหนดใหม่ int number total ใส่อะไรไปก็ได้ มันยังไม่รู้จักหรอก อย่าลืม int number total ประกาศตัวแปรแค่ครั้งแรกนะ เท่ากับ number 1 บวก number 2 คูณ number 3 แล้วเวลาจะ ปิดเว้นบรรทัดต้องมีนี่กูลืมบอก ผลลัพธ์ text box คือใส่ค่าได้ ถ้าเกิดจะโชว์อย่างเดียวก็ label นี้ก็ label 1 dot text ทุกครั้งที่มึงจะใช้มึงต้องใส่ dot text อย่าง label นี่ไม่ต้องประกาศตัวแปร เพราะว่ามันมีอยู่แล้ว มันรู้จัก อย่างไอ้พวก int เหี้ยอะไรมันต้องประกาศ เท่ากับ number total dot to string อันนี้มันเป็น int มันเป็นตัวเลข จะเอามาแสดงมันก็ต้องเป็น string แล้วมึงก็ลองรัน รึด รอสักแป๊บหนึ่ง กูกดอ่านต่อวะ ดี5บวก10คูณ5 50เป็น15 15 5เท่าไหร่วะ55ฮะใช่ป่าวะ เฮ้ยมันต้องคูณก่อนดิ50ถูกแล้ว55ถูก เพราะว่ามันจะตามหลักคอมพิวเตอร์มันจะเอาคูณก่อนบวก มันไม่ได้บวกก่อนคูณ ถูก นี่แหละโปรแกรมแรก ง่ายๆ จบข่าวไปลองเล่นเอง กูอัดวิดีโอ